ครับต่างๆ มีปรับขึ้นปรับลงนะครับ เริ่มไปแล้วนะครับเมื่อ 28 กันยายน 2025 นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปคำนวณหลักๆ เลย เราต้องรู้ก่อนว่าเราขายของนะครับโดนหักเท่าไหร่จะเหลือกำไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมพาไปเลยก็แล้วกันใครมี
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazada Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
มาคำนวณต้นทุนกำไรกันนะครับ โอเค เดี๋ยวแต่ว่าก่อนที่จะคำนวณต้นทุนกำไรนะ ผมไปดูพาไปดูของจริงก่อนมานะครับ หมวดต่อมาคือหมวดทั่วไปสินค้า FMCG อุปโภคและบริโภค อุปโภคและบริโภคคือพวกอาหารนะครับ ของกินของใช้สินค้าสัตว์เลี้ยง พวกนี้รวมอยู่ใน FMCG นะครับ พวกของใช้ในบ้านใช่ไหมผมดูก่อนน่าจะใช่แหละนะครับ พวกของใช้ในบ้าน FMCG ใช่ไหมสินค้าแฟชั่นโอเค ก็จะอยู่ที่ 10 นะครับ 10.0 นะครับผมคิดที่ 10.0 แล้วกัน เอาง่ายๆ 10% คือปีที่แล้วอ่ะมัน 8 นี่ขึ้นมา 2% เป็น 10 โอ้โคตรเยอะเลยนะครับยังใครขายเอาง่ายๆเนี่ยผมจะลองคำนวณให้ดูนะ เอาสินค้ากลุ่มสัตว์เลี้ยงก่อน สัตว์เลี้ยงนะครับ กลุ่มสัตว์เลี้ยงนะ FMCG อุปโภคบริโภคนะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับปุ๊บ เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูนะครับ สินค้าสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง 10% นะครับ สินค้าสัตว์เลี้ยง 10% นะครับ วันนี้เอาง่ายๆเอาจาก ราคาถูกๆก่อนแล้วกัน ราคาถูกก็คือทรายแมวทรายแมว ฟังให้ดีนะ วันนี้ถ้าเราขายของราคาถูกทรายแมวอาหารแมวขนมแมวเลียราคาถูกเนาะ ต้นทุนสมมุติว่าต้นทุนทรายแมวเนี่ยนะครับอยู่ที่ 90 บาท 1 ถุง ไม่รู้เท่าไหร่แหละ ราคาขายอยู่ที่ 120 บาท คุณดูนะ สินค้าสัตว์เลี้ยงวันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ทรายแมวก่อนราคาถูก ต้นทุนผมถูกนิดนึงสมมติต้นทุนมา 80 แล้วกัน80 ค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเวลาคิดที่ 3.21% ถ้ากรณีนะครับร้านค้าออกค่าส่งให้กับลูกค้าครอบคลุมทุกอย่าง ก็เอาราคาขายตรงนี้120มาคูณเลย แต่ถ้าร้านค้า ไม่ได้ออกค่าส่งลูกค้าจ่ายเอง หรือ Lazada จ่าย นะครับ หรือ Lazada จ่าย ก็ต้องเอาค่าขนส่งมาคำนวณนะครับ โดยเอานะครับราคาขายคือ C3 นะครับ บวกค่าขนส่ง สมมติว่าทรายแมวถุงนึงค่าขนส่งเนี่ย 45 บาท มันหนักเนาะ1ถุงนะครับ5กิโล10กิโลก็ว่ากันไป คูณ 3.21 นะครับ ค่าธรรมเนียมคือ 5 บาท ส่วนค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมการขายแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ค่าธรรมเนียมการขาย ผมคิดที่ 10% นะครับ 10.7 นะครับ ก็คือ 10% บวกแวต 10.7% นะครับ ก็เป็น C3 นะครับ คูณ 10.7% ผมก็ใส่สูตรเนาะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นสูตร ต้นทุน 80 นะครับ ขาย 120 ก็ค่าธรรมเนียมการชำระเงินค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ก็จะเป็น 10.7 กับ5นะครับ คราวนี้ค่าขนส่งไม่ต้องใส่เพราะว่าเราให้ลูกค้าออกหรือ Lazada เป็นคนออก ค่าน้ำค่าไฟพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่เราคำนวณว่าเรามีคลังสินค้าไหมเป็นต้นทุนตัวหนึ่งเนาะค่าน้ำค่าไฟก็เหมือนค่าเช่าอะไรพวกนี้แหละนะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าอะไรต่างๆนะครับอยู่เท่าไหร่สมมติผม1บาทค่า packaging ใช้กล่องโหทราย1กล่องก็ประมาณถุงหนึ่งตีละกล่องดีกล่องดี5บาท นะครับค่าแรงค่า packing ค่าต่างๆสมมติค่าแรงบาทหนึ่งภาษีในที่นี้เนี่ยนะครับถ้าเอาที่ถูกนะคิดจาก นะครับ คิดเริ่มต้นนะครับ 60,000 บาทต้องยื่นภาษีแต่ว่าถ้ายอดขายนะครับประมาณ 150,000 ถึง 300,000 บาทขึ้นไปจะเริ่มเสียภาษีที่ 3% อันนี้คือยอดขายสำหรับบุคคลธรรมดานะครับก็คือร้านทั่วไปที่ไม่ได้เป็นบริษัทผมก็อาจจะลองคำนวณดูว่าถ้าเสียภาษีนะครับคิดที่ 3% ก่อนนะครับคูณจากราคาขาย นะครับนี่อันนี้คือภาษีคราวนี้ต่อมานะครับโปรโมทผ่าน partner มีไหมใช้หรือเปล่า Last Coin ร่วมไหมถ้าไม่ได้ร่วมตรงนี้เลยนะครับตอนนี้ รวมค่าใช้จ่ายคือ108บาทนะครับกำไรเหลือ11แต่ถ้าร่วมล่ะร่วมเป็น Premium Package Premium Package เขาบอกว่าลดเหลือ 4.28% ก็เอา120คูณ 4.28% อันนี้คือ Premium Package ต้นทุนคุณก็จะเพิ่มอีก5บาทนะครับกำไรก็จะเหลือ6บาทต้นทุน80ขายแล้ว20กำไรคุณเหลือ6บาทไหวไหมนะครับหรือจะไปตัดตรงไหนออกได้ไหม <laughs> ก็ต้องลองดูหรือว่าไปลดต้นทุนในเรื่องการขายนะครับถ้าเข้าร่วม Last Coin อีก 2% นะครับ กึ๊บคูณ 2% กำไรเหลือ3บาทขายทรายแมว1ถุงถุงละประมาณ 4-5 กิโล นะครับ กำไรต้นทุน80ขาย120กำไรเหลือ3บาท ไหวไหมก็ลองไปคำนวณดูนะครับตัวต่อไปนะครับถ้าเป็นยังเป็นของใช้ในบ้านละกันของใช้ในบ้านพวกชั้นวางของเนาะชั้นวางของนะครับชั้นวางของในบ้านนะครับผมเห็นขายกันก็ชั้นวางของที่ซื้อมาประกอบเองนะครับสมมติว่าต้นทุนเนี่ยนะครับ นะครับชั้นวางของ 10% นะครับอันนี้คือค่าธรรมเนียมที่จริงๆนะก็ชั้นวางของสมมติว่าต้นทุนซื้อมา100คุณขายชั้นวางของ200บาท ผมคิดที่1เท่าเลยนะครับค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับก็คือเราไม่ส่งของเองเราไม่ออกค่าขนส่งให้ลูกค้าให้ลูกค้าจ่ายหรือ Lazada จ่ายเขาร่วมโปรแกรมตรงนี้ก็เอานะครับราคาขายคือ C3 คือ200 บาทเนี่ยบวกค่าขนส่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าค่าขนส่งเนี่ยเราคำนวณคร่าวๆที่ตรงไหนนะครับตรงนี้อันนึงนะผมเอาคำนวณมาก่อนประมาณ45คูณ 3.21 ค่าธรรมเนียมการขายนะครับก็อยู่ที่ 10% ก็ 10.7 10% บวก VAT นะครับก็คือ C3 จาก200ตอนนี้ก็จะเป็นเสียค่าธรรมเนียมแล้วต่อมาค่าขนส่งเป็นศูนย์เพราะเราไม่ออกค่าน้ำค่าไฟก็คือดูที่ว่าเราใช้พื้นที่ที่ไหนที่มีเช่าคลังสินค้ามีเช่าร้านเช่าหน้าร้านหรือใช้ที่บ้านก็ต้องเอาค่าน้ำค่าไฟมาลองคำนวณจะลบออกก็ได้แล้วแต่มันเป็นค่าใช้จ่ายแฝงนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายแฝงค่าแพคเกจจิ้งนะครับมีไหมอย่างน้อยๆมันต้องมีค่าสติ๊กเกอร์ เทปกาว OPP นะครับสมมติว่าชั้นวางของเนี่ยมันแพ็คมาเรียบร้อยแล้วสั่งมาจากจีนจากในไทยก็แล้วแต่มันเป็นกล่องมาแล้วเราแค่พัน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 แล้วส่งไปมีการกระแทกอะไรไหมก็ต้องมาลองคำนวณดูเอาสมมุติว่าเป็น5บาทละกันค่าแรงอันนี้คือค่าแรงเรา ต้องลองคำนวณด้วยหรือเป็นค่าแรงลูกน้องถ้ามีนะครับก็ลองดูแล้วก็ภาษีนะครับเริ่มต้นเนี่ยลองคำนวณดูจะตัดออกหรือไม่ออกก็ได้อาจจะคิดว่าโอ้ยยอดขายมันน้อยนะไม่ทันเสียหรอกอาจจะตัดออกก็แล้วแต่แต่นี้ผมให้ลองมาคำนวณดูเละๆดูไว้ก่อนนะครับก็นะครับ C3 คูณ 3% เริ่มต้นค่าแรง1บาทนะครับแพคเกจจิ้งปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วนะครับถ้าไม่เข้าร่วมโปรแกรมอะไรเลยนะครับต้นทุน100นะครับจะประมาณ442บาทคุณจะเหลือกำไร57บาทจากการขายสินค้าต้นทุน100ขาย200อันนี้คร่าวๆนะเพราะว่าต้องไปคำนวณเรื่องของตัวนี้นะครับค่าขนส่งที่ต้องเอามาบวกนะครับในการคิดค่าธรรมเนียมการชำระเงินด้วยนะครับถ้าเกิดเข้าร่วมล่ะ ถ้าเกิดเข้าร่วมพวก Last Coin กับ Premium Package ล่ะ นี่นะครับกำไรก็จะลดเหลือ45บาท นะครับเพราะมีบวกตรงนี้ด้วยนะครับนี่โอเคเนาะ นี่คือหมวดนะครับหมวดอะไรเนี่ยพาไปดู ปึ๊บอันนี้คือหมวด FMCG สินค้าอุปโภคบริโภค นะครับต่อไป
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ